นี่คือนี่คือตัวตัวผู้กับตัวเมียเนาะตัวช่อช่อมันก็จะแตกต่างกันนะครับอันนี้อินทผลัม
ครับผม
อันนี้ปลูกได้กี่กี่ปีแล้ว
อันนี้น่าจะประมาณสี่ปีแล้วครับ
ประมาณ สี่ปีแล้วเนาะได้ขนาดนี้
ครับมันออกลูกแต่สามปีแล้วครับ
อืมครับผมอันนี้คือวิธีการถ้าเรา
คือถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ผสมนะมันก็จะเกิดลูกไหมเกิดลูกแต่ว่าทีนี้เมล็ดมันจะใหญ่ มันจะไม่มีเนื้อ
อ๋อ
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเรามีผสมเงี้ยมันจะมีลูกนะครับมันจะมี
มันจะสมบูรณ์ขึ้นมันจะดีเนาะโอเค
ครับผม
อันนี้คือ เอ่อต้นตัวผู้ อินทผลัมนะครับตัวผู้มันจะออกมันจะออกช่ออย่างนี้ นะครับออกช่ออย่างนี้เป็นต้นตัวผู้เนาะ อันนี้ก็มีมีมีสองต้นที่เป็นตัวผู้ครับ แสดงว่าก็จะไม่มีลูกถ้าเป็นตัวผู้ โอเคครับผม
พันธุ์นะครับ
อันนี้คือคือเอ่อของเอ่อ
ต้นตัวผู้
ตัวผู้เนาะใบใบ
ต้นอะไร
ต้นอินทผลัม
ตัวผู้
อ่าเป็น
ตัวตัวผู้นะครับ
มีลักษณะยังไงครับ ตัวผู้ตัวเมียแต่างกันยังไงครับดูยังไง
ลักษณะก็เนี่ยครับตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ
<laughs>
ก็คือจะมีเป็นอันนี้จะเป็นดอก
อันนี้นี่จะเป็นดอก
เป็นดอก
อันนี้มันจะเริ่มเป็นเป็นลูกเป็นหมากเลยนะฮะ
เนาะ อ๋อ
เป็นลูกนี่จะเป็นตัวเมียเกสรมาผสมใส่กัน
ครับเป็นตัวเมีย ทีนี้เราวิธีการทำแบบอันนี้ผสมกึ่งธรรมชาติก็คือ เอาต้นตัวผู้นะครับมาเสียบใส่เลย
มาปัก
มันจะมี
ไม่ต้องผ่าอะไรเลยเหรออาจารย์เอาบ่สิทธิ์ใส่กันบ่
ไม่ต้องผ่าอะไรนะครับอย่างนี้นะครับ
อ๋อแค่มาอยู่คู่กันเนี่ย
อยู่คู่กันแล้วแมลงก็จะมา
เอ้า
โอ
ตอมนะครับ
้
อ๋
แล้วก็มันคือใช้
โอ
อ
ใช้แบบวิธีกึ่งธรรมชาติ
อ๋อแมลงตอม
ครับ
ครับมันจะผสม
แมลงเงินเคลื่อนย้ายให้
ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราเอาเกสรของมันนะครับ
ผสมเกสรให้
มาเขย่าใส่ถุง
เขย่าโรย
เคาะใส่กันเลย
เขย่า
โรยโรยอ๋อ
ขอใส่ข้อใส่กันเลย อันนั้นก็ยากยากหน่อยเพราะว่ามันมีหนามเยอะนะผมเลยให้มันเป็นวิธีการถ้ามันออกพร้อมกันตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัดตัวผู้มามาเสียบเลยจบครับเดี๋ยว
อืม อันนี้คือวิธีการผสม
คุณนาง เจ้าตัดมาใส่อีกอะไรเด้อตัดมาเสียบหลายๆก็ได้
อินอินทผลัมนะครับ แล้วก็ช่อ
ครับ ไม่อยากเสียบเสียเลยครับนี่
ช่อตัวเมียแล้วก็ช่อตัวผู้
อาจารย์ตัวตัวนี้นี่
นะครับ
คือมันมันผสมพันธุ์
หืม
ว่าได้ก่อน ว่าไหนก่อน
ฮะ
ว่าจังไดก่อน
ฝากกดติดตามเอเดนพันธกิจได้อค่ะเด้อทั้งใต้นี่เด้อ